เก่งมาก ชาล็อต ออสติน ขึ้นแท่นเศรษฐีนีในวัยเพียง 25 ปี ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องสำหรับนักแสดงนางงามชื่อดัง ชาล็อต ออสติน รองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 วัย 25 ปี ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เธอฮอตและเป็นที่รู้จักไปทั่วทั้งประเทศ แถมมีแฟนคลับติดตามเพียบ ล่าสุดชาล็อตเปิดใจผ่านสื่อ หลังถูกยกให้เป็น1ใน 10 ผู้ทรงอิทธิพล เรื่องหุ้น เผยว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ทำให้เราได้โตขึ้นในวัย 25 ได้ทำอะไรหลายอย่าง ได้เป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทที่เราอยู่ เราก็พัฒนาบริษัทไปเรื่อยๆ ด้วยการรับงานต่างๆ รับโอกาสต่างๆให้เพิ่มยอด กระตุ้นยอดให้กับองค์กร ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายและเป็นสิ่งที่ดี มูลค่าหุ้น 38 ล้าน ตกใจที่มันพุ่งเร็วเกินคาด เร็วจนเติมไม่ทัน ซึ่งได้เกินคาดต้นถอนมาแค่ 50,000 หุ้น เอามาโปะบ้าน แล้วก็มีแพลนว่าจะซื้อหุ้นเพิ่มอยู่แล้ว แต่ตอนนี้รอก่อน ถามว่าตั้งเป้าโปะบ้าน 25 ล้านภายในปีนี้ไหม ถ้าพรีเซนเตอร์เยอะก็อาจจะหมดภายในปีนี้ ตั้งเป้าโปะบ้านภายใน 5 ปี แต่ตอนนี้น่าจะเหลืออีก 3 ปี สำหรับที่แซวเป็นเศรษฐีนี ถือว่าเป็นคำชมที่ดี อยากเป็นอยู่ค่ะเศรษฐีนีมีตังใช้